ไอ้อ้วนนะ
กูมาตามเลนของกู
ตามเด็ก
อะไรมึงไหล ไป
อ้วน
อ้วนแล้วมันหนักหัวพ่อ ไหลนะ
หน้า
นี่นะเขาทุกคนหน้าตัว กูด่าพ่อมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
มึงเปิดคลิป
กูด่าพ่อมึงแต่มึงด่ากูโอ้โห กูตั้งแต่อยู่ในรถ เรามาตามเลนนะเธอเข้าใจใช่ไหม
มึงด่าพ่อกูไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรามาเลนซ้ายเธอต้องเห็นเพราะว่าเลนขวามันเป็นเลนเบี่ยงเธอเข้าใจใช่ไหม
เลนเบี่ยงอะไรมันมีทางเดียวทางทำ
เอาไอ้
ไม่รู้เหรอ
มึงไปดูปะ
ไปดู มึงเปิดกล้อง
โทรเรียกตำรวจ
ไปโทร
โทรเรียกตำรวจ
ด่าพ่อกูด่าไม่ได้เหรอ
โทรเรียกตำรวจเลย ไม่ไปดูนะตัวเองไปดูนะเพราะว่ามันเป็นทางเบี่ยงเข้าใจไหมทางมันมาสองเลนทางมันมาสองเลนแล้วมันบีบเหลือเลนนึง
ทางบีบเร็ววายทางอยู่ไม่เห็น
อ้าวแล้วมึงไม่แหกตาด้วย
ตั้งแต่กูจอดรถของแล้ว
เฮ้ยจอดแล้วกูก็ให้กูอยู่ปกติ
ปกติ
กูบีบแต่แล้วมึงปะ
ไม่มี
กูบีบแต่แล้วมึงปะ
มึงจอดตรงเนี้ยให้มันทำไง
เออกูบีบแต่แล้วมึงเปล่า
อะไร
ทุกคนทุกคนถ่ายดูทุกคนดูนะ
คนไหนมึง
กูไม่ได้บีบแต่ไล่มึงกูจอดรอปกติมึงอะ ไอ้นรกอีกมึงอะ นรกไอ้
อะไร ฮะ
เออ
มึงด่าพ่อกูด่าบ้างก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ยด่ากูยิ่งกว่าอะไรมึงก็ด่ากูก่อน
ด่าพ่อกูเอง
ถ้ามึงไม่ด่ากูไม่ใช้คำหยาบกูไม่ใช้คำหยาบ
มึงด่าพ่อกูก่อน
มึงด่ากูกูก็เลยใช้คำหยาบกับมึง
ด่าพ่อกูมึงเปิดคลิปไหม
อุ้ยกูเปิดได้มากูมีหลักฐานหมด
เปิดดิ
กูมีหลักฐาน
เอาจริงๆ
ด่ากันหลายรอบแล้วยาวมากด้วย
คือเอาจริงๆรอบแรกก็ต้องยอมรับว่าพี่ที่เป็นพี่คนขับรถเมล์แก
โชเฟอร์สาว
โชเฟอร์สาวแกมีความอดทนสูงมากนะก็คือให้บริการสาธารณะแกก็พยายามอดทนที่จะ
ครับ
เพราะอยู่
ไม่ใช่
เส้นเขาเรียกว่าฟางเส้นสุดท้ายคือขออภัยคุณผู้ชมมาด่าแกอีอ้วนอ่ะ
เอาแล้วอ้วนแล้วมันยังไง
พูดกับผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้ข้อแรกข้อสองเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นคำสบถไม่ได้ด่าพ่อเขาแต่เหมือนมันสบถสร้อยออกไป
แล้วคุณผู้ชมดูนะฮะหลังจากเถียงกันอยู่ด่ากันอยู่พักใหญ่ก่อนจะขับรถออกไปผู้ชายคนนี้ ยังขึ้นรถปั๊บแล้วชูนิ้วกลางให้ด้วยก่อนจะแยกออกไปฮะไม่จบ
ทางมันมาสองเลนแล้วมัน ไอ้หน้า มึงไง โหย เนี่ยดูไว้นะทุกคน สงสาร
ห้าวจริงๆ
ก็ยังขับนี่ขับมาแล้วยังด่าอีกเอาจะสงสารเมียเขาจริง
นี่คือเอาละคุณผู้ชมวันนี้เราลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอกับคุณสุภาพรหรือคุณเฟิร์นเป็นโชเฟอร์รถเมล์นะฮะคุณผู้ชมคือเธอขับรถเมล์แล้วเธอก็บอกว่าจุดเริ่มต้น ตรงบริเวณใต้สะพานหน้าตลาดมีนบุรีเห็นแล้วว่ากระบะคันสีน้ำเงินเนี่ยเขาจอดขนของลงตลาดอยู่เราก็จอดรอปกติไม่มีการบีบแตรอะไรเลยนะพอเลยสะพานไปปั๊บเนี่ยคือก็ขับตามตูดกันไปแล้วมันมีทางบีบเลนจาก4เหลือ2เลนคราวนี้กระบะคันนี้จะเข้าไม่ได้เราก็ขับไปตามทางปกติอยู่ๆเหมือนกับเขาหัวร้อนมันเขาเข้าไม่ได้เบียดรถเมล์ไม่ได้ก็เลยแซงปาดหน้ารถเมล์แล้วก็ขับเบรกจะให้ชนท้ายเธอก็เลยกดแตรไปทีนึงแล้วก็เกิดเรื่องตามคลิปแล้วทางคุณสุภาพรนะฮะบอกว่าคือพอเอาคลิปนี้มาแชร์เนี่ยทราบว่าผู้ชายคนนี้ชื่อปั๊กแบบหมาพันปั๊กอ่ะ เป็น
ปั๊กไม่เป็นหมาก็ได้นะ
เป็นหมาสักพันนึงแล้วกัน
เป็นเต้าเสียบ
ย่นเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะบอกปั๊กเนี่ยเพิ่งประกันตัวออกมาจากคดีทำร้ายร่างกายข้อเท้ายังใส่กำไล EM อยู่เลย
ที่ชาวบ้านเอามาแฉใช่ไหมที่ อยู่กลางถนนแล้วมีกำไร EM อ่ะ
ใช่เข้าออกเรือนจำเป็นประจำบ่อยๆกับพฤติกรรมแบบนี้ไม่แปลกใจฮะ
แล้วรถเขาอ่ะมันจอดอยู่ตรงหัวโค้ง จอดอยู่ตรงหัวโค้ง หนูก็จอดรอเพราะว่าเขาขึ้นของอยู่เนี่ยเขาจอดอยู่ตรงนี้ เขาขึ้นของอยู่หนูก็จอดรอหนูไม่ได้บีบแตรหรือแสดงอาการที่ไม่พอใจใดๆเลย
อืม
หนูก็ขี่ตามทางไปเรื่อยๆ
ครับ
จนไปถึงทางออกหลังที่กำลังจะถึงค่ะไปถึงทางออกมันจะมี
ครับ
เขาปาดเข้าหน้าเลยค่ะเขาเสียบเข้ามาแล้วก็เบรกกระทันหันให้หนูชนแต่ด้วยความว่ารถมันชะลอก็ไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยๆหนูก็ไม่ได้ชนเขาไม่ได้โดน กลับกลายเป็นว่าเขาทำอย่างนี้2-3 ครั้งหนูก็เลยครั้งที่3หนูก็เลยบีบแตรใส่เขาจน ขี่ไปถึงใต้ BTS ค่ะตรงที่เกิดเหตุหนูก็ บีบแตรอีกทีนึงว่าหนูจะเข้าป้ายหนูเข้าไม่ได้เขาขวางอยู่จนมีช่องทางเข้าหนูก็เลยเสียบเข้าป้ายไปเขาเปิดกระจกออกมาด่าหนูชอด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 เลยแล้วทีเนี้ยก่อนที่จะลงมาเขาด่าในรถแล้วพอลงมาปุ๊บก็ด่าหนูอีอ้วนอีอ้วนอีอ้วนคำก็อีอ้วนสองคำก็อีอ้วน หนูก็เลยด่ากลับว่าอ้วนแล้วมันด่า มันก็เลยแบบเบี่ยงประเด็นมาเป็นว่าแบบ จากที่มีปัญหาเรื่องการขับรถเขาเบี่ยงมาอ่อนไหวมาเป็นหนูด่าพ่อเขาก่อน กลับกลายเป็นแบบนี้ก็เลยมีปากเสียงกันในคลิปเลยค่ะคือหนูพยายาม
ก็นะฮะคือ
แต่พี่ตั๊กแกก็เกินไปนะ
<laughs> ปักสรุปว่าชื่อพันหมาใช่ไหมหน้าย่นๆ
ไม่รู้ล่ะ ระวังนะ
<laughs> แล้ว
เดี๋ยวเขามาถามหรอกุ
ค ณเฟิร์นเราพูดถึงพันหมาไงมันพันลักษณะมันมีชื่อพันแบบนี้จริงแล้วคุณเฟิร์นบอกว่าเธอก็ไม่สบายใจไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยที่สน.มีนบุรีนะฮะ
อ๋อ ค่ะเพราะว่าแต่ถ้าพี่ใส่กำไร EM พี่ยังต้องไปรายงานความประพฤติอยู่นะ
ก็ควรจะต้องสงบสติอารมณ์
พี่ไม่ควรมีคดีเพิ่ม